สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดซุผู้ซุคนเนาะ ก็ได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งว่าภารกิจของบ่าวอ้วนมื้อนี้ก็สิได้เอาข้าวสารแล้วก็เป็นยำๆ นะเนาะ เป็นมาม่านี่นะ ไปมอบให้กับคุณตา คุณยายที่ว่าเขาเจ้าสานติบข้าวเนาะ ที่ว่าบ่าวอ้วนได้ไปถ่ายคลิปแล้วนะเนาะ ก็ได้มีผู้ใหญ่ใจบุญสองท่าน เพิ่นก็อยู่ทางประเทศสวิตเซอร์แลนด์พู้นแหละ เพิ่นก็เลยสงสารคุณตาคุณยาย เพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้บ่าวอ้วนนี่จำนวนหนึ่งเนาะ ก็บ่หลวงบ่หลายดอกพ่อแม่พี่น้อง ก็จำนวนเงินที่เขาฝากมาก็จะได้พอมันได้ซื้อข้าวเป๋าหนึ่ง 50 กิโลเนาะ ก็ได้อยู่ท้ายรถของบ่าวอ้วนนี่แหละ ก็คือข้าวหนึ่งกระสอบ ก็มีมาม่าเนาะ โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็สิได้ออกเดินทางเข้าไปหาทางพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นเลยเนาะ เราก็สิได้ออกเดินทางไปพร้อมๆ กันเลยพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่เราก็ได้เดินทางมาฮอดที่บ้านของเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่ก็สิเข้าไปหาเพิ่นเนาะ รถบ่าวอ้วนก็สิได้จอดไว้หั่นเนาะ รถซาเล้งที่ว่าเฮาบรรทุกเครื่องมาเนาะ เครื่องน่ะบ่าวอ้วนก็ได้เอาไปไว้ในหมดแล้วแหละพ่อแม่พี่น้อง มาก็จอดวางอยู่นี่เนาะ กำลังสานติบข้าวติบหยังอยู่เนาะ สบายดี สบายดีหมดทุกคน
เออ สบายดี มาปี้ มาอ้ายน่ะ มาปี้
สบายดี อยู่ดีมีแฮงอยู่เต้ พ่อเฒ่าแม่เฒ่า
สบายดี สบายดี ก็บ่ดี สบายดีปานใด
อ๋อ
มื้อคืนนี้ก็พ่อเฒ่าเลยเจ็บท้องมา
เจ็บท้อง
เออ
ก็ได้กินยาแล้วติ
ยังบ่ได้มากินเทื่อ
อ๋อ
แต่มันเจ็บอันขนพุงอีก จะได้เมือสิลงบ่ค่อยอ่ะ มาปี้ทิน
ตัวนี้ก็แม่นสานไม้อ่ะ ตัวนี้
เจ้า สานไม้อันนี้นะ
อ๋อ อันนั้นตัวสานมื้อนั้นขายแล้วอ่ะ
ขายแล้ว
ขายแล้ว โอ้
ขายหมดแล้ว มาขายหมดแล้ว
ก็มีคนซื้อหลายอยู่เนาะ
มี อันนี้ผมยังสั่งเต็มเลย
อ๋อ
แต่แรง
อันนั้นเต้หลานน้อยมามื้อนั้นบ่จอบน่ะ
มาปี้ เออ สบายดีใช่ลูก
สบายดี สบายดี
เออ สบายดี
มามื้อนั้นบ่จอบเนาะ ไปหยังมื้อนั้นน่ะ ไปหลิ้น เออ โรงเรียนเนาะ ไปหลิ้นเนาะ เขา อันอ้ายเขาถามแหน่ ชื่อหยัง น้องชื่อหยัง
ชื่อสุทิน ว่า
ท้าวสุทิน เออ อายุจักปีแล้วล่ะ
11 ปียัง 11 ปี
11 ปีเนาะ อ๋อ ก็ได้เข้าโรงเรียนอยู่ติ
ได้เข้าเนาะ
เข้าห้อง ป.หยังล่ะ
ป.5
เข้า ป.5 แล้ว โอ้ เก่งหลาย เก่งหลายเนาะ มื้อนั้นมาบ่จอบเนาะ ก็คือว่าเนาะ หลังจากที่ว่าลูกได้มาหาพ่อหาแม่มื้อนั้นเนาะ ถ่ายออกไปเนาะ ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญสองท่าน เพิ่นก็เมตตาสงสารทางพ่อเฒ่าแม่เฒ่านี่แหละ เพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้ลูกนี่ซื้อข้าว ซื้อข้าวจำนวนหนึ่งกระสอบ 50 กิโลเนาะ ที่จะมาให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่า เป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้น ว่าซั่นซะ เพิ่นสงสารแล้วเพิ่นก็ได้ฝากมา
โอ้ ขอบใจ
ขอบใจ
ผู้ใหญ่ใจบุญ
ผู้ใหญ่ใจบุญ
มาช่วยเหลือตอนนี้เมื่อหน้าจัง ผู้ใหญ่ใจดี
มันก็ไหลไขมัน
ร่ำรวย โอ้ ร่ำรวย เงินหมื่นเงินเงินแสน มันร่ำรวยต่อไปเด้อ
สาธุ อันเนาะ ก็คือว่าสิ่งที่เฮาเอามาให้ก็มีข้าวเป๋าหนึ่ง ตัวนี้แหละพ่อแม่พี่น้องนี่ จะเป็นข้าวเป๋าหนึ่งก็จะเป็นมาม่า ตัวนี้มาม่านี่ 30 ถุงเนาะ เครื่องหีบเนาะ ยำๆ นี่เนาะ นี่เฮาก็สิได้เอาอันน่ะ จะเป็นของขวัญเนาะ ที่ว่าเพิ่นฝากเงินมาให้เฮ็ดเป็นของขวัญกับวันเกิดให้เพิ่นเนาะ ที่ว่าเฮาเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดมันหลายเนาะ ไปแจกให้กับน้องน้อยนักเรียนผ่านมาเนาะ มันก็ เฮาเฮ็ดก็สิเฮ็ดเผื่อแหละเนาะ เผื่อแล้วก็คันมันเหลือแล้วก็สิได้เอาไปช่วยเหลือในเบื้องต้นในเขตอื่นเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ คือตัวนี้แหละ นี่คือที่เฮาเห็นนี่แหละ อันนี้เฮาก็สิได้นำเอาสามถุง <coughs> ตัวที่เฮาจะนำเอามามอบให้ครอบครัวของพ่อเฒ่าแม่เฒ่า เพิ่นก็มีสามถุงเนาะ มอบให้น้องๆ เฮา มีเท่านี้แหละพี่น้อง นี่ก็จะเป็นเครื่องที่เฮาไปแจกให้น้องๆ นักเรียนนั้น นี่เขาจะมามอบให้กับครอบครัวของพ่อเฒ่าแม่เฒ่า เป็นในการช่วยเหลือในเบื้องต้นนี่เนาะ ก็คือว่าเนาะ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะ อันเครื่องที่ว่าลูกเอามาให้มื้อนี้เนาะ มันก็เป็นเครื่องผู้ใหญ่ใจดีสองท่าน ก็คือแม่ฮักของลูกนี่แหละ เพิ่นทั้งสองก็อยู่ทางประเทศสวิตเซอร์แลนด์พุ้น อันนี้ก็ขอถามพ่อเฒ่าแม่เฒ่า อยากฮู้อันชื่อหน้าเจ้าของเครื่องที่ว่าฝากมาให้นี่นะ
ก็อยากฮู้ อยากฮู้ชื่อฮู้เสียงที่ โอ้
คันว่าอยากฮู้
พ่อเฒ่าแม่เฒ่านี่นะ
ฮู้ชื่อเนาะ ลูกก็สิขอกล่าวชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าฮู้เนาะ ผู้ใหญ่ใจบุญท่านหนึ่งเพิ่นก็คือ ชื่อว่าแม่มาลีซอน อยู่ทางประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพิ่นก็เป็นคนไทยนี่แหละ คนไทยนี่แหละ เขาเจ้าไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ้นเนาะ ผู้ที่สองก็ได้ทั้ง ก็คือแม่ลินดา
แม่ลินดา
คือแม่สุลินดา อันนี้ก็อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์คือกัน ซึ่ง
ขอบมุกขอบใจ
ผู้ใหญ่ใจบุญทั้งสองนี่เพิ่นก็เป็นคนไทย ก็ได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ้นเนาะ เพิ่นก็ได้เห็นคลิปนั้นแล้วเพิ่นก็สงสารทางพ่อเฒ่าแม่เฒ่าหลาย เพิ่นก็เลยบอกให้ลูกนี่มาเอาเงินเอาข้าวเอาเครื่องนี่มาช่วยเหลือในเบื้องต้นซะก่อน นั่นนี่ก็ลูกก็จะขอให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่านี่อวยพรให้เพิ่นทั้งสองนะ
โอ้ ขอให้ทั้งลูกทั้งก็มันมีแต่ความเจริญ ความ
มีแต่เจริญ มีแต่ความ
มันหัก
อัน มันก็ไหลขายหมาน มันร่ำมันรวย
มันร่ำมันรวย ตอนนี้มาหน้า
ตอนนี้ไปหน้ากับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าได้ คนเงินที่ใกล้ที่เปิ้ง นำมันลูกนำเต้า
เจ้า ครับ นี่หน่อยนี่ <coughs> น้อยอันนี้นะ คือว่าเนาะ ผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นให้ฝากความหมายมาถามน้องเนาะ หลังจากที่ว่าน้องเฮียนจบแล้วนะ น้องมีความใฝ่ฝันอยากไปเฮียนหยังต่อ เพิ่นฝากความหมายอ้ายมาถามน้อง
อยากไปเฮียนภาษา
โอ้ คันถ้าว่าน้องเฮียนจบ ม.7 แล้วน้องอยากไปเฮียนภาษาเนาะ ภาษาหยัง
เฮียนภาษาจีน
ไปเฮียนภาษาจีน
โดย
โอ้ ก็อยากไปเฮียนภาษาจีนเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากให้มาถาม เพิ่นก็ให้มาถามแล้วให้ฮู้ความจริงแหล้วเนาะ ว่าให้ลูกเขาไปถามเพิ่นเบิ่งว่า เพิ่นจบ ม.7 แล้วเพิ่นอยากไปเฮียนหยังหั้นนะ เพิ่นฝากมาถามแล้วเฮาก็จะได้มาตามที่เพิ่นขอแหล้วเนาะ เฮาก็ได้มาถาม มื้อนี้น้องจบ ม.7 แล้วน้องก็อยากไปเฮียนทางด้านภาษาจีนเนาะ
โดย
เพราะว่าคันสิไปเฮียนอย่างอื่นมันก็สิได้ใช้ทุนหลายเนาะ
ทุนหลายบ่มี
มันก็จะได้หลายปี คันเฮาไปเฮียนภาษาจีนนี่เนาะ เฮาก็จะบ่ได้ไปเฮียนก็ 2-3 ปีก็จะจบเนาะนี่เนาะ
โดย แม่น
โอเค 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 น้องน้อยเนาะ เฮียนจบมาอยากไปเฮียนหยัง
ยังบ่ฮู้เทื่อเนาะ
บ่ฮู้ โอ้ ยังบ่ฮู้เทื่อ
นางขอเขา
เฮียนอยู่ตามคน
นี่ อันนี้อ้ายสิเอาของขวัญมาให้น้องเด้
ครับไป
ก่อนเอาขนมเวียนเท่าใด ขอบใจเนาะ นี่อันนี้ก็ได้มอบให้น้อง
ขอบใจหลายๆ
ตัวนี้ก็ไว้ให้กับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าต้มกินเนาะ เป็นมาม่า เป็นหยังเนาะ
นางปลา
มาม่าเป็นเป่าข้าวเนาะ
ไปส่งน้ำรถอันสูง
เนี่ย อันรถ รถหยัง รถ
รถจักรเลยนะ
รถจักร
รถจักร โอ้
ของเลยยังบ่ได้
อันที่ว่าผู้เฒ่าอยากขอรถจักรนี่ อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ว่า ก็จะให้อยู่ แต่เพิ่นก็ให้รอท่า เพราะว่าเพิ่นก็ได้ไปซอยหลายเขตหลายนั่นแหละ เพิ่นก็แบ่งไปซอยหลายเขตหลายบ่อน เล็กละน้อย ก็อยากให้รอ บัดนี้เพิ่นว่า ให้รอ ให้รอเบิ่งก่อนว่าเขาเจ้าก็สิสมทบนำกัน แล้วเขาเจ้าก็สิได้ดิ้นรนซอกหาซอยกัน ทางเพิ่นว่าน่ะ
ผู้อันหลานนี่ เอาน้องมาโฮงเฮียนแน่ โฮงเฮียนก็โฮงเฮียนไกล ย่างเมือก็เมื่อย ขอนำมันผู้ใหญ่ใจดี ป้อเฒ่าแม่เฒ่าจะขออันความช่วยเหลือ
การไปการมาพ่อเฒ่าก็ย่างบ่ได้แล้วเนาะ อยากมาขายเครื่องขายของนี่มาให้ลูกให้หลานจ่ายในโฮงเฮียน
เจ้า
ก็ซื้อข้าวซื้อน้ำกินแด่
เจ้า
ก็ย่างบ่ได้แล้ว
น้าน้อยเด้ น้อยอยากได้รถถีบบ่ อยากได้ จะได้ตั้งใจเฮียนเด้อ ตั้งใจเฮียนมันเก่ง ฟังความพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเด้อ บ่ต้องดื้อหลายเด้อ เบิ่งกล้องเด้
เบิ่งกล้องแล้ว โอ้
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นเพิ่นก็เนาะ ตั้งใจเฮียนมันเก่ง คันตั้งใจเฮียนมันเก่งแล้วแม่นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิซื้อรถถีบให้ เฮ้ย
ถีบให้ โอ้
ตัวอยู่ทางหลังแม่เฒ่าแม่นหยัง แม่นฮุกอะ
ทำฮุก
ฮุก โอ้
มันฮุกอัน
เบิ่ง ขออนุญาตเบิ่งแหน่เด้อ
เบิ่งไหม
อันนี้ก็บ่าวอ้วนก็สิได้นำพาท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง คือว่าแม่เฒ่าเพิ่นก็ได้ตำฮุกเนาะ ทางพ่อเฒ่าเพิ่นก็ได้สานติบข้าวสานแม่นหยังนะ นี่แม่เฒ่าเพิ่นก็สานเป็นตำฮุกเนาะ ฮุกแม่นฮุกหยังแม่เฒ่า อันนี้เฮ็ด
เฮ็ดฮุกคันเฟือง
เฮ็ดคันเฟือง เฮ็ดโถงก็เป็นบ่เป็นอะ
เฮ็ดโถงก็เป็น
อ๋อ โถงก็เป็นเนาะ นี่เดี๋ยวนี้แม่เฒ่าเพิ่นก็กำลังสิเฮ็ดแบบเขาจะเก็บดอกเก็บลายนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งดูแม่เฒ่า อันโตลายๆ มันนั่นเป็นแบบใด
นี่โอ้ นี่
โอ้ นี่ แม่พี่น้อง งามอยู่เด้ ถุงนี่ โอ้ มันจะเป็นแบบนี้เนาะ เออ ตำแล้วออกมาเป็นแบบนี้ เป็นรูปทรงตัวม้าเนาะ
เฮ็ดแบบนี้มันฮุบจ้างหั้นน่ะ แม่เฒ่าก็ขายอันนี้อีก เฮารู้เฮาอันนั้นเมือโฮงเฮียนเถอะ โอ้ แม่เฒ่าก็สานอันนั้น เอฟข้าว แม่เฒ่าก็ขายอันนี้
เจ้า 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 ไปเฮ็ดเวียกหนักอยู่นอกอยู่นาบ่ได้ก็เฮ็ดเวียกเบาอยู่เฮือนเนาะ
แม่นโอ้
โอเค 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 พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นก็เป็นคนดุหมั่นอยู่เนาะ สิมาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นกำลังสิสาน สานก็บ่สิแล้วแหละตอนนั้นน่ะ อันที่ว่าลาวสานมื้อนั้นน่ะ แต่ว่ามันหมดเนาะ แต่ว่ามันขายหมดเลยเนาะ เออ เอาเด้อ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเด้อ เดี๋ยวนี้ลูกก็สิได้ขอลาไปก่อน กลับ เพราะว่าลูกก็ยังสิไปบ่อนอื่นแด่นะ มื้อนี้ตื่นแต่เช้าๆ มา ลูกก็เลยลงมาหาพ่อเฒ่าแม่เฒ่านี่ก่อนเนาะ เพราะว่าลูกก็มีภารกิจสิไปบ่อนอื่นแด่ เอาเด้อ กลับก่อนเด้อน้อยเด้อ กลับก่อนน้อย กลับก่อน
โชคดี
กลับก่อนพ่อเฒ่า กลับก่อนพ่อเฒ่า
โชคดี โชคดีลูกเอ้ย
พ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็ให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ได้ ความไข้อย่ามี ตอนนี้มื้อหน้านะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อพ่อเฒ่าเด้อ เอา กลับก่อนลูก กลับก่อน ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่าวอ้วนก็ได้มามอบข้าวสาร แล้วก็กับเป็นมาม่านี่ให้ทางพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นก็ดีใจหลายเนาะ ที่ว่าได้มีผู้ใหญ่ใจบุญมาช่วยเหลือเนาะ เพิ่นก็ดีใจหลายสิ่งหลายอย่างแล้วเนาะ ก็คือว่าเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากความมาให้บ่าวอ้วนนี่มาถามทางหลานสาวของพ่อเฒ่าเพิ่นเนาะ ว่าหลานสาวเพิ่นว่าคันจบ ม.7 มาแล้ว หลานสาวเพิ่นนั่นอยากไปเรียนภาษาจีน เพราะว่าคันสิไปเรียนด้านอื่นมันก็จะใช้งบประมาณ ถือว่าทุนฮอนที่จะไปเรียนน่ะมันหลายเนาะ ก็เลยจะขอไปเรียนอันน่ะภาษาจีน มันก็จะได้ใช้ทุนน้อยเนาะ มันก็จะบ่ได้ใช้ทุนหลายเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปแบบใดก็คอยติดตามรับชมนำกันเนาะ ถ้าหากว่าผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้ว ถ้าหากเมตตาสงสารครอบครัวของพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่น ก็สามารถติดต่อพัวพันมาทางบ่าวอ้วนได้คือเก่าเนาะ บ่าวอ้วนก็สิขอเป็นสะพานบุญให้ทุกๆ ท่านที่บริจาคมาเนาะ มาฮอดนี้บ่าวอ้วนก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็สิขออวยพรชัยให้กับทางแม่ฮักทั้งสองท่านเนาะ ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น นอนหลับขอได้เงินหมื่น นอนตื่นขอได้เงินแสน สิ่งที่ท่านได้มาในมื้อนี้ ก็ขอให้กลับไปหาตัวท่านร้อยเท่าพันเท่าเลยเนาะ สาธุเนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้เนาะ ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอขอบใจ